แค่นั้นเลยก็ไม่มีอะไรก็ตอนนั้นก็พี่เทียนก็ไปคุย
เฮ้ยเราออกมาหน่อยไหมเดี๋ยวโดนกระทืบเอาน้อง
มึงดูพี่บิลลี่ดินะ
เอ้ย skill การเอาตัวรอดเขา
ผมไม่รู้อะ
ตามนั้นอะ
มาไป
เฮีย ขึ้นมาขึ้นมาน้อง
ว่าชอบแบบว่านินทาพวกผมเหรอ
เชี่ย
ได้ยินมา ไม่นินทาได้ไง น้องผมมาบอกอ่ะ
คนนี้กว่าคนในแก๊งคุณมาบอกดีกว่าคนนี้ชื่อว่ามาเฟียจำได้ไหม
เชี่ย
จำได้ไหม คนในแก๊งคุณเปล่ามาเฟีย คนใหม่คนเก่าไม่ได้สนนะเรา เออ
เอาคนเก่ามาเสนอหน้ามาคุยหน่อยดิ
มีคนเก่าอยู่ปะ
ขึ้นมาพี่คณะขึ้นมา
ชานคนมันเยอะมันถอดไปไม่หายน้องออกมา
มีคนเก่าไหมมีคนเก่าไหม
เดี๋ยวจะบอกผมเสือก
ตรงเลยลูกผู้ชายเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับโอเวอร์
ไม่ชอบพวกผมเหรอ
NTR มีเรื่องอะไรอ่ะไป
ไม่ชอบพวกผมเหรอ
ดูงุ้นเลยไปดูงุ้นเลย
คนบอกมาคนในแก๊งเก่าคนก็บอกมา
นินทาด้วย
พูดอะไรกันบ้างอ่ะพูดอะไรกันบ้างอ่ะ
นาดาวมึงก็ไปยืนตรงนู้นดินะดาวมึงอ่ะมึงอยู่ในแก๊งไปยืนนู่นดิ
เคยพูดแล้วเขาจะมาบอกพวกผมทำไมอ่ะ มันเป็นเรื่องที่ดีอ่ะ
ก็รู้อยู่แล้วถึงไม่กล้าก้าวไก่ก็ได้แค่พูดลับหลังไง
ไม่เคยที่แบบจะพูดถึงแก๊งไหนเลย คือถ้าเรื่องเก่าๆอันนั้นคือ อันนั้นผมก็ไม่ได้พูดอะไรเลยครับ นอกจากที่ว่ามีกับ NTR ที่ว่าเรื่องที่แบบตรงฟู้ดเก่านู่นนะครับ แค่นั้นเลยก็ไม่มีอะไรก็ตอนนั้นก็พี่เทียนก็ไปคุย
เฮ้ยเราออกมาหน่อยไหมเดี๋ยวโดนกระทืบเอาน้อง
มึงดูพี่บิลลี่ดินะ
เอ้ย skill การเอาตัวรอดเขา
ผมไม่รู้อะ
ตามนั้นอะ
มาไป
เฮีย ขึ้นมาขึ้นมาน้องขึ้นมาน้องบอกแล้วว่าเอาจริงไอ้เหี้ย
กูไม่ทันด้วย
เขาทะเลาะเรื่องอะไรกัน
คือเขาขอลูกอมกันแล้วเขาไม่ให้
เอ้าเหรอ
ไอ้ปอย
อันนี้เขาขอลูกอม1 เม็ดแล้วเขาบอกว่าไม่ให้
มันเสือให้2 เม็ดเลยนะเนี่ย
ใช่หรอ
2 เม็ดเลยค่ะ โอ้โหหมด
โอ้เรียบร้อย
เรียบเรียบเลย
นี่แหละมันคือเวลาขายยาของเรา
เปิดดงเลยอ่ะ
ตำรวจแม่งไวกว่าเด็ก
มันคือเวลาปล้นธนาคารของเราแค่นั้นแหละ มันคือเวลาปล้นธนาคารของเราพี่แค่นั้นแหละ
แล้วมึงจะพูดทำไม
พี่ผมเปิด whisper เขาได้ยินที่โรแลนด์
นี่กูยังได้ยินเลย
โอ้พี่สาย
ทางแลนเลย whisper ทางแลนเลย
ไอ้ฉาย รถมึงอะ
พี่เปรมจอดไว้ไหนวะ
ถามพี่เปรมดิ
เรื่องมันเกิดจากอะไรฟังไม่เข้าใจอะเพราะว่าฟังไม่ออกว่าเสียงใครเป็นเสียงใครอะ
ไอ เอ็น ไอคาเมรอนไปพวกแบบผู้รับหลัง NTR
อ๋อ แล้ว NTR ได้ยินอย่างนี้เหรอคะ
แบบก็พูดรับหลังก็คือพูดข้างหลังไงแบบยืนอยู่ข้างหลังแล้วก็พูด
ฮะจริงเหรอ
ไม่จริง
มุกปะเนี่ย
แหมเราก็เชื่อคนง่ายเนาะ
โค
ดีแล้ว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 
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
แต่เขาจ่ายอยู่แล้วเขาจ่ายอยู่แล้วเขาไม่หรอกแก๊งเยอะกว่าเขาจะแก๊งเล็ก
อ่าถูกค่ะ
ถูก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  ไอ้เคสมันขึ้นหมอไม่ใช่เหรอทำไมตำรวจมาก่อนหมออีก
ตำรวจยืนดูหรือเปล่า
รู้เยอะ
ตำรวจก็สายเผือกแบบเราอะ
ตำรวจอาจจะ
อย่าใช้คำว่าเผือกอย่าใช้คำว่าเผือกอย่าใช้คำว่าเผือก
ก็ใช้คำว่าอะไรอะ
คำว่าอยากรู้อยากเห็น
ไอ้โลแดนมา
ไอ้ชายไปไหนเนี่ย